อ้าว
สวัสดีครับ Happy Warehouse นะฮะวันนี้ผมพามาเยี่ยมชมโกดังนะครับขนาดกว้าง 25 เมตรนะครับ ยาว 136 เมตรนะฮะ นะครับพามาดูกันเลยนะครับ หลังนี้เป็น รูปแบบของโครงสร้าง แบบ HB นะครับ HB ก็คือเป็น อาคารโกดังที่เราแฟบด้วยเหล็กแผ่นนะฮะ ครับ เนื่องจากว่าหลังนี้มีเครนนะครับ หลังนี้มีเครนค่อนข้างตัวใหญ่หน่อยนะฮะดังนั้นเนี่ยตัว beam ตัวนี้นะฮะจะเป็นขนาดที่ใหญ่หน่อยนะฮะ เนี่ย beam ที่เราผลิตจากโรงงานนะฮะ นะครับถ่ายขึ้นบนเลยฮะเนี่ยฮะ นี่ตัวเครนหนึ่งเป็นของอีกเจ้านึงนะฮะที่เข้ามาร่วมจอยกับทาง ลูกค้านะฮะ ครับเชิญเลยฮะ นะครับอันนี้ก็แปลหลังคาช่างขึ้นเรียบร้อยแล้วนะแปลหลังคาเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ โครงการนี้เราติดตั้งกี่วันละถึงเดือนยัง
หนึ่ง
1 เดือนนะฮะ1 เดือนนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีการเค้าตีนเสานะครับ ยาว 136 เมตรนะครับโซนสำนักงานนะฮะจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ โซนสำนักงานจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อุปกรณ์อะไรมาหมดละ ครับ ไปชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นชุดคานชั้นสอง นะครับคานชั้นสองอยู่ฝั่งนู้นนะอันนี้เป็นพวกคานพวกเสาชั้นสองนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุด J นะฮะ ของหลังใหญ่นะครับหลังนี้สูง 19 เมตรนะครับเป็นอีกหลังฝั่งนู้นนะฮะนั่นนะฮะฝั่งนู้น สูง 19 เมตรเนี่ยความกว้าง 46 นะครับยาว 300 เมตรนะครับความสูง 19 เมตรนะครับซึ่งเดี๋ยวกำลังจะเข้ามานะฮะ ครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยช่างติดตั้งเครนก็มาติดตั้งแล้วนะฮะ ครับ นี่หลังคาล็อกนะฮะ ต้องบอกว่าวัสดุเนี่ยหลังนี้เนี่ยในหน้างานเนี่ยเราซื้อวัสดุมา 100% แล้วนะฮะ นะครับมา 100% แล้วนะฮะ อันนี้เป็นตัวคลิกล็อก นะครับสำหรับหลังคาคลิกล็อกนะฮะ ทีนี้เป็นหลังคาคลิกล็อกนะฮะ อันนี้เก็บงานนะครับก็คือ การเก็บงานของตัว พื้นนะครับ เชื่อมต่อกับตัวคานเดิมนะฮะ นะครับงานนี้เราแยกกันนะครับระหว่างงานพื้นนะครับกับงานคานนะครับ แยกกันนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็มาจอยต่อกันเป็นหลังนะครับนะฮะ เสาต้องบอกว่าหน้าตักเนี่ยประมาณเกือบ 80 เซนนะฮะหน้าตักเสา 80 เซน นะครับ ครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นโครงชุดโครงบานเกล็ดนะครับ ตรงนั้นเป็นชุดโครงบานเกล็ด นะครับ ชุดโครงบานเกล็ดแล้วก็เวลาเราติดตั้งแปเนี่ยฮะเราก็จะดึงเอ็นนะฮะ ดึงเอ็นนะครับ เพื่อให้มันตรง นะครับ อาคารนี้ก็ เวลาผลิตประมาณเดือนครึ่งนะครับระยะเวลาการผลิตประมาณเดือนครึ่ง ปัจจุบันติดตั้งประมาณ1 เดือนแล้วนะฮะ เขาให้เวลาเราติดตั้งประมาณสัก2 เดือนนะครับ คิดว่าน่าจะทันอยู่นะฮะเพราะว่าตัวโครงสร้างหลักน่าจะจบละเหลือยิง metal sheet กับแปลนอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นตัวชุดโครงนะครับ ชุดนี้เป็นตัวชุดโครงที่รับกับโครงหลังคาด้านบนนะครับ เวลาเรามุง metal sheet ลงมาเนี่ยนะฮะเวลาเรามุง metal sheet ลงมาตัวเนี้ยจะเป็นตัวรับตัว metal sheet อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะก็ท่านไหนที่สนใจ สร้างโกดังนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ติดต่อเราได้นะครับ Happy Warehouse นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ